เราจะมาอธิบายถึงความแตกต่างของ คำว่า كلمة และคำว่า كلام นะครับ คำว่า كلمة นี้ก็คือแปลว่าคำคำหนึ่ง นะครับ ส่วนคำว่า كلام นั้นจะแปลว่าประโยคนะครับ ดังนั้นในคำว่า كلمة นี้ก็คือคำคำหนึ่ง ไม่ว่าคำคำนั้นนั้น จะเป็น คำที่ให้ความหมายคนหนึ่งคน หรือว่าสิ่งของหนึ่งอย่าง หรือว่า คำคำนั้นจะให้ความหมายหมายถึง สิ่งของสองอย่าง หรือว่าคนสองคน เราไม่ไปดูที่ความหมายของมันนะ เราดูที่คำของมัน ดังนั้นไม่ว่ามันจะให้ความหมาย หนึ่งหรือให้ความหมายสองหรือให้ความหมายสามหรือให้ความหมายเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดมันเป็นคำคำเดียวนั้น เขาก็จะเรียกมันว่า كلمة นะครับ ส่วนอีกคำหนึ่งคำว่า جملة หรือว่าคำว่า كلام นะครับ كلام กับ جملة นี่ก็จะเหมือนกันก็คือให้ความหมายว่าประโยคนะครับ ดังนั้นในประโยคนั้นจะต้อง ประกอบจากสองคำหรือว่ามากกว่า นะครับ ไม่ว่าคำที่มันประกอบนั้นจะเป็น เฟีย ก็คือคำกริยาหรือว่าเป็นอิเซม นะครับ ดังนั้นเมื่อจะมาประกอบเป็นประโยคนั้นจะต้องประกอบด้วยกับสองคำขึ้นไป ไม่ว่าคำสองคำที่มาประกอบนั้นจะเป็น อิเซม ว่าคำนามทั้งสองคำหรือว่าจะเป็น เฟียคำหนึ่งหรือว่าอิเซมคำหนึ่ง